ผมรู้สึกว่านักการเมืองหลายคนเนี่ยกลายมาเป็นเขาเรียกว่า punching bag punching bag คือเป็นคนซึ่งรับคำด่าจากทุกคนตลอดเวลา แล้วบางทีคำวิจารณ์เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าไม่ควรจะมี บางทีมันก็ควรจะมี แต่ว่าถ้าเกิดไปไปมาๆแต่ละพรรคการเมืองสามารถหาเรื่องร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้ตลอดเวลา ผมก็รู้สึกว่าบางเรื่องเนี่ยทำไมมันมาลงที่แกคนเดียว แล้วผมฟังร้อยเอกธรรมนัสให้สัมภาษณ์ในรายการคุณสรยุทธ์เนี่ยผมยิ่งมองว่าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้ามองจากเลนส์ของคนซึ่งมองพรรคการเมืองเป็นการประกอบอาชีพเนี่ยผมกลับมองว่าในอาชีพของการเป็นนักการเมืองแบบที่คุณธรรมนัสทำอยู่พรรคกล้าธรรมเนี่ยเหมือนกับเป็นพรรค SME ที่พยายามที่อยู่รอดท่ามกลางกระแสค่านิยมซึ่งค่อนข้างชัดเจนในเชิงอุดมการณ์มีพรรคน้ำเงินฝ่ายขวา มีพรรคส้มฝ่ายซ้ายกลางอะไรเงี้ยแล้วผมไม่ได้ต้องการที่จะวิจารณ์ประชาธิปัตย์เพราะว่าผมดีใจที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ย come back แล้วที่ปลื้ม without context เขาวิจารณ์ประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็มีสิทธิ์วิจารณ์แล้วก็สมควรวิจารณ์แต่ว่าประเด็นคือว่าเป็นสิทธิ์ของเขานะฮะ แต่ผมมองว่าอภิสิทธิ์ comeback เนี่ยดูสดใสดู happy แล้วผมก็ดีใจที่เห็นทั้งคุณกรณ์คุณอภิสิทธิ์ แล้วก็อาจารย์การดีเลียวไพโรจน์จบจากวิสคอนซินนะฮะที่เดียวกับผม แต่ว่าไม่ได้เป็นเพื่อนกันเป็นรุ่นพี่ แต่ว่าเป็นคนซึ่งมีความรู้ความสามารถ แล้วก็มีไฟซึ่งจะทำเพื่อประเทศชาติ เพราะฉะนั้นผมดีใจที่ประชาธิปัตย์ comeback แบบนี้ และมีอภิสิทธิ์ comeback ผมคิดว่าสร้างสรรค์ แต่ประเด็นของผมคืออย่างนี้ แล้วมันเกี่ยวกับประเด็นเรื่องร้อยธรรมนัส คือตอนที่ประชาธิปัตย์หรือท่านอภิสิทธิ์เนี่ยพยายามที่จะบอกว่าจะไม่เกลือกกลั้วหรือไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคกล้าธรรมหรือผมไม่แน่ใจว่าคุณอภิสิทธิ์พูดโดยตรงหรือเปล่านะฮะผมชอบอภิสิทธิ์เวอร์ชันซึ่งเป็นไอติม ผมไม่ชอบเวอร์ชันอภิสิทธิ์ซึ่งปรับตัวจากหลักทฤษฎีการเมืองการปกครองซึ่งเรียนมาจากอังกฤษ แล้วก็มายอมรับในทฤษฎีในการที่ต้องเป็นนักการเมืองในไทยต้องเป็นแบบนี้เพราะเมืองไทยมันไม่เหมือนเมืองนอก ผมไม่ชอบอภิสิทธิ์เวอร์ชันเนี่ยผมชอบอภิสิทธิ์เวอร์ชันซึ่งไม่เป็นนักการเมือง ที่ไม่ต้อง virtue signal ไม่ต้อง virtue signal คืออะไร ก็คือว่าเวลาหาเสียงเนี่ยเวลาผมเริ่มได้ยินวาทกรรมว่าเราจะทำการเมืองอย่างสุจริตอะไรเงี้ยหรือเริ่มมีอำนาจเงินเข้ามาแทรกแซงการเลือกตั้ง หรือจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคกล้าธรรมอะไรเงี้ยไม่ได้ทำงานร่วมกับร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้ ผมรู้สึกว่ามันคือ virtue signal virtue signal เนี่ยแปลเป็นภาษาไทยคือการแสดงจุดยืนด้านค่านิยมทางศีลธรรม virtue signal คือเป็นการแสดงจุดยืนค่านิยมด้านศีลธรรม เพื่อให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าผมเป็นคนดี ส่วนอีกคนเป็นคนไม่ดี virtue signal คือตอนที่ Black Lives Matter เคลื่อนไหวแล้วคนขาวต้องคุกเข่าให้คนดำนั่นก็ virtue signal คุกเข่าไหม คุกเข่าทำไม ทุกคนเท่ากัน บรรพบุรุษคนขาวที่เคยค้าทาสก็เป็นความผิดของบรรพบุรุษ คนขาวยุคนี้ไม่ต้องคุกเข่าให้คนดำตามที่ Black Lives Matter สั่ง ตอนคนขาวคุกเข่าให้คนดำนั่นก็ virtue signal ว่าผมเป็นคนดีส่วนคนอื่นซึ่งไม่คุกเข่าคือเหยียดผิว เพราะฉะนั้นผมไม่ชอบคุณอภิสิทธิ์เวอร์ชันเนี้ยเวอร์ชันที่แกต้อง virtue signal อะ เกิดมาผมยังไม่เคยเจอร้อยเอกธรรมนัสแต่ผมจะบอกว่าเฮ้ยตอนที่แกให้สัมภาษณ์ระหว่างบรรทัดกับคุณสรยุทธ์เนี่ยระหว่างบรรทัดเนี่ยสิ่งที่สื่อสารคืออะไรและสิ่งที่สื่อสารมันน่ากลัวนะเพราะว่าทุกคนด่าผู้กองธรรมนัสใช่ไหมนักการเมืองทุกคนด่าผู้กองธรรมนัสใช่ไหมผมท้าให้คุณเปลี่ยนทัศนคติใหม่สิ่งที่สื่อสารระหว่างบรรทัดร้อยธรรมนัสที่แกให้สัมภาษณ์คุณสรยุทธ์เนี่ยล่อไปชั่วโมงกว่าเนี่ยแกสื่อสารอะไรอะ แกสื่อสารแกทำอะไรเนี่ยแกทำเพราะผู้บังคับบัญชาให้ทำขนาดแกมาเล่นการเมืองเนี่ยรุ่นพี่อดีตผบ.เนี่ยชวนให้เข้ามาช่วยรุ่นพี่ทหารชวนให้เข้ามาช่วยพูดง่ายคือว่าร้อยธรรมนัสเนี่ยเป็นคนซึ่งทำงานช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองแกไม่ได้เป็นคนทรยศนายแกทำงานให้นายวันนี้ผมขอไปเรื่องนี้จริงๆเพราะผมคิดเรื่องนี้มานานแล้วและอยากจะพูดแต่ไม่รู้ว่าผมไม่อยากพูดเรื่องการเมืองมากก่อนวันเลือกตั้งแต่เรื่องนี้ผมคิดว่าต้องพูดเพราะผมรำคาญ virtue signaling แล้วมันไม่ใช่เฉพาะคุณอภิสิทธิ์หรอกจริงๆแล้วคนอื่นก็ทำร้อยธรรมนัสกลายมาเป็นแกะดำของการเลือกตั้งในรอบนี้เหมือนกับว่าโอ้เป็นคนไม่ดีอยู่คนเดียวผมรู้สึกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะคุณไม่ได้ยินเหรอที่แกสื่อสารระหว่างบรรทัดอะ ผมไม่ได้เป็นคนทรยศนาย ผมทำเพื่อนาย คุณ virtue signaling รัฐบาลที่ท่านอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐบาลประชาธิปัตย์เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะฮะคือหนึ่งในอดีตนายของร้อยเอกธรรมนัส รัฐบาลนั้นเนี่ยนะฮะทหารสลายม็อบคนตาย99คน99ศพกับแป้งที่ออสเตรเลีย อันไหนคือตราบาปที่สูงกว่ากัน I didn't want to go there today but I had to คืออย่า virtue signal เพราะแต่ละคนมันก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันมากแล้วฮะ บางคนเขารับใช้นายนายเขาสั่งให้ทำเขาก็ต้องทำ เพราะว่านั่นคือโค้ดนั่นคือ code of ethics อีกแบบหนึ่ง ใครสลายม็อบไปให้ครบ ใครสลายม็อบ ใครคุมกำลังในวันนั้น ใช่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะและสุเทพเทือกสุบรรณไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใครคุมม็อบใครสลายม็อบ ไปที่เพื่อไทย รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยยุคนั้น DSI ดำเนินคดีไหม Yes ดำเนินคดี Yes ดำเนินคดีกับคนสลายม็อบไหม ไม่ ใครสลายม็อบล่ะ ไม่ใช่เทพเทือกและไม่ใช่มาร์ค อย่า virtue signal ไม่ได้พูดถึงเฉพาะคุณอภิสิทธิ์ หมดทุกคน เราพลเมืองชาวไทยเนี่ยเรา Virtue Signal กันเยอะนะฮะ ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องซึ่งลึกไปกว่านี้ Virtue Signaling เนี่ย การแสดงออกในท่าที ด้วยหลักการด้านศีลธรรมและจริยธรรมเนี่ยทำกันเยอะในการเลือกตั้งรอบนี้โอ้โหนักการเมืองฝ่ายขวาทำกันเต็มบ้านเต็มเมืองนะฮะ ผมก็ชื่นชม เพราะผมรู้จักหลายท่าน แต่อย่างที่ผมบอกคุณไป revisit between the lines of what was said in that interview และคุณทำความเข้าใจใหม่ว่าในขณะที่คุณตำหนิแป้งเนี่ย ในขณะที่คุณตำหนิแป้งเนี่ย สิ่งใดคือตราบาปที่สูงกว่านั้น สิ่งใดคือตราบาปที่สูงกว่ากัน แป้งที่ออสเตรเลีย หรือ99ศพ แล้วใครสลายม็อบ ไม่ใช่มาร์ค ไม่ใช่เทพเถือก แล้วคนสลายม็อบยังอยู่ไหม Yes เพื่อไทยดำเนินคดีไหมไม่ อย่างน้อยร้อยเอกธรรมนัสเขามีพรบพ้นมลทินนะ และเขาพ้นมลทิน Another